สวัสดีค่ะ ไข่แมงดาเริ่มบ่อเริ่มฟักแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือการอนุบาลของลูกแมงดานะคะ ในเบื้องต้น หลังจากที่เราได้ไข่แมงดามาแล้วนะคะ เราแยกออกมาฟักข้างนอกนะคะ ค่ะ ออกมา อ่า บ่มข้างนอก เขาเอิ้นบ่มนะคะ บ่มข้างนอก อันนี้ก็คือหวกค่ะ หวกลูกอ๊อดนะคะ ลูกอ๊อดกบค่ะ นะคะ เราก็จะแยกลูกแมงดาใส่แก้วละตัว ตัวละแก้วนะคะ อ่า แมงดาหนึ่งตัวค่ะ แมงดาหนึ่งตัว ลูกอ๊อดก็หนึ่งตัวค่ะ อัตราส่วนนะคะ แล้วก็จะใส่ราก ใส่รากผักตบผักปอดก็ได้ค่ะ หรือว่า อ่า รากจอกรากแหนก็ได้ค่ะ เพื่อให้เขาเกาะนะคะ เขาก็จะ อ่า อยู่กับเหยื่อแบบนี้ค่ะ ก็จะเวียนว่ายอยู่เนี่ย เสร็จแล้วเขาก็จะเกาะ มีแนวเกาะเขาก็จะเกาะนะคะ อ่า บ่เป็นหยังค่ะ ในเรื่องของ ในเรื่องของ อ่า แมงดาสิตัวน้อยกว่าเหยื่อ เพราะว่าแมงดาจะกินอาหารโดยวิธีการเจาะดูดนะคะ บ่แม่นว่าการใหญ่แล้วก็เคี้ยวนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ฟักออกบ่ทันได้หมดค่ะ กำลังตึง กำลังไข่ อ่า กำลัง กำลัง อ่า กำลังจะบอนะคะ กำลังตึงนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ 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 เพิ่นบอ เขาบอเริ่มออกมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เยอะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะแยกแก้วละตัวนะคะ
เยอะเลยเยอะเลย
แก้วละตัว นี่ก็ลูกอ๊อดนะคะ ใส่ไว้นะคะ ค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ลักษณะเบื้องต้นนะคะ อ่า ง่ายๆคร่าวๆนะคะ ในการอนุบาลลูกแมงดา ได้ไข่แมงดาออกมาแล้ว มาเฮ็ดแบบใดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เอามารวมมาโฮมกันไว้ในถังในกะละมังแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราจะได้ดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ อ่า ถ้ามันอากาศร้อนนะคะ เราก็ฉีดฟอกกี้นะคะ ฉีดน้ำ อ่า สองสามชั่วโมงฉีดเที่ยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ อ่า สองสามชั่วโมงฉีดเที่ย หรือว่าผ้า ผ้ายืดหรือผ้าหยังก็ได้ที่ชุบน้ำแล้วก็ห่อไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อบ่ให้เขาแห้งนะคะ จะเปียกหลายก็บ่ดีจะเน่านะคะ หลังจากนั้นก็ประมาณห้าถึงหกถึงเจ็ดมื้อนะคะ เขาก็จะฟักโตเป็นตัวบอลงมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เขาก็จะมาแยกใส่แก้วละตัว แก้วละตัวนะคะ อาหารกับแก้วละตัว เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารทุกมื้อนะคะ อาจจะเป็นเช้าหรือว่าแลงก็ได้นะคะ ค่ะ
โค้งไปไกลมันจะไปตาม
ค่ะ
จี พี เอส
นะคะ เขาก็มือจับจั่งซี้ก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยัง
โค้งข้าง
ค่ะ ก็ลงนี่เลยค่ะ แล้วก็ใส่ราก รากพืชน้ำหรือหยังก็ได้ ฟองน้ำก็ได้ เพื่อจะให้เขาได้เกาะนะคะ ค่ะ เวลากินเหยื่อเขาก็จะตะครุบกินเหยื่อได้เลยนะคะ ค่ะ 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 ถ้าแก้วใหญ่ก็สองตัวก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือแยกให้เห็นเป็น เป็นคร่าวๆเป็นภาพที่มันมองภาพออกนะคะ ถ้ามีหยังสงสัยจั่งใดก็ทักมาถามได้เด้อจ้ะเด้อ ทางหน้าเพจหรือทางแชทหรือทาง ไลน์ อ่า ทางเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า สอง ห้าจ้ะ ศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงแมงดาปูนาบ้านโนนเชือกจังหวัดขอนแก่นนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ เลี้ยงบ่เลี้ยงก็ศึกษาได้นะคะ เพื่อจะเป็นความรู้นะคะ เพื่อไปต่อยอดได้ค่อยคิดค่อยตัดสินใจอีกเที่ยหนึ่งเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ